คนเกิดวันอังคารนะครับสามลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ จะเป็นอย่างไร เรามาดูลักษณะแรกนะครับ ลักษณะแรกนิสัยเป็นอย่างไรดูซิ โอ้ไพ่มาแล้วนะนี่ไพ่ขึ้นเป็น ฟังเพลงนะครับเขามีนิสัยเป็นคนอารมณ์ดีนะมีอารมณ์ขันมีคนเป็นคนที่ชอบยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเป็นคนที่ อ่าอยากให้ทุกๆคนเนี่ยเออมีความสุขกลับไปกับเขาด้วยเนอะชอบฟังเพลงชอบส่งเพลงให้คนนั้นชอบส่งเพลงให้คนนี้นะแล้วก็เวลาจะเอ่อทำงานร่วมกับใครเนี่ยก็เหมือนเป็นคนที่ชอบที่จะสร้างสีสันนะให้กับเพื่อนกับฝูงทำอะไรก็มีแต่ความแบบรอยยิ้มมีความสุขนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของทัศนคติล่ะเป็นอย่างไร ทัศนคตินะครับไพ่ขึ้นทำอาหารนะครับเขาเป็นคนเอาใจใส่นะดูแลเรื่องของความรักเลยแหละนะครับคอยดูแลในเรื่องของเวลาจะไปไหนเวลาจะทำอะไรเนี่ยเขาคอยช่วยเหลือนะเรื่องของความรักคือใครที่เขารักเนี่ยเขาค่อนข้างเต็มที่แถมถ้า เป็นไปได้เนี่ยเขาก็อยากทำอาหารให้ซะด้วยนะเอออยากชอบที่จะเอ่อ ส่งของดีๆให้เออส่งของขวัญเล็กๆน้อยๆให้นะหรือถ้าเป็นไปได้เขาชอบที่จะชวนกิน <laughs> ก็อาจจะมีโอกาสที่เขาชอบกินชอบที่จะชวนไปท่องไปเที่ยวนะเป็นคนที่รักสนุกแล้วก็ชอบจะมีความสุขกับความรักนะครับมาดูในเรื่องของเขาเป็นคน introvert extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะครับจริงเขาก็มีโรคของเขานะเนี่ยตั้งแต่โตๆแล้วนะดูสิคือเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยได้อะไรใครมากนักแต่ก็ถ้าเป็นไปได้อยากอยู่ในพื้นที่ตัวเองที่มีความสุขมากกว่านะแต่ถามว่าอยู่คนอื่นได้ไหมก็อยู่ได้นะแต่ไม่เชิงที่แบบตลอดเวลาเออจะมีพื้นที่ตัวเองมากกว่านะครับอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่ากับคุณนะครับ แล้วเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ จบลักษณะที่หนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูลักษณะที่สองกันต่อนะครับ สำหรับลักษณะที่สองนะครับนิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นแต่งหน้าเค้กนะครับอืมเขาเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการวางแผนต่างๆนะครับชอบที่จะให้ผู้อื่นนะมองในมุมเขาดีๆเนอะแต่ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนเลวร้ายนะแต่เขาไม่ชอบให้ใครมาแบบมองมุมด้านอ่อนแอของเขานะเออเวลาจะไปไหนเวลาจะทำอะไรเนี่ยค่อนข้างจะมีความเป๊ะนะเป็นความที่จะทำอะไรต้องเป็นระบบเป็นระเบียบนะแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาพูดร้ายๆไม่ชอบให้ใครมาทิ่มแทงจิตใจนะเป็นคนที่อยากให้ทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบเออเป็นคนโลกสวยนิดนึงแต่ก็เหมือนเป็นคนอ่อนไหวเออเป็นคนอ่อนไหวต่อคนรอบข้างนะครับ แล้วทัศนคติล่ะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นพยาบาลนะครับอืมพอในบทของความรักเนี่ยค่อนข้างทุ่มเทนะคือเขาอยากจะทุ่มเท ทั้งแรงกายทั้งแรงใจทุกอย่างเนี่ยให้กับคนรักเลยแหละนะครับเนี่ยไพ่คือพยาบาลคือไม่ว่าอะไรก็ตามความรักมาก่อนเสมอนะมาก่อนงานมาก่อนทุกสิ่งทุกอย่างเต็มที่เลยแหละนะถ้ามีเงินก็พร้อมเปย์เหมือนกันนะครับลักษณะนี้นะครับ แล้วมาดูซิว่าเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert เขาเป็นคน extrovert นะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ชอบเข้าหาผู้คนนะมีความสุขการอยู่กับใครหลายคน แต่ว่าพอมาในบทของความรักเนี่ยความเป็น extrovert เนี่ยก็มีโอกาสที่จะแบบทิ้งทุกคนได้เพราะความรักเหมือนกันนะครับ แล้วดูซิว่าอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น เขามีโอกาสอายุน้อยกว่าคุณนะครับ แล้วเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับ จบลักษณะที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะที่สามกันต่อนะครับ สำหรับลักษณะที่สามนะครับ นิสัยเป็นอย่างไร นิสัยไพ่ขึ้นเป็นตัดสินใจนะเขาเป็นคนที่ มีการวางแผนชีวิตเอาไว้ดีมากดูสินะเวลาจะคิดอะไรเขาคิดการใหญ่นะเขาคิดที่จะวางแผนว่าจะประสบความสำเร็จตัวเองนะอายุเท่าไหร่เกษียณตัวเองเท่าไหร่จะมีคู่อายุเท่าไหร่นะจะชีวิตอย่างไรใครที่สมควรจะคบกับเขาบ้างเขาค่อนข้างที่จะวางแผนชีวิตตัวเองเนี่ยเป็นระบบเป็นระเบียบทุกอย่างนะแล้วการที่เขาจะคบกับใครเนี่ยถ้าใคร เอ่อแบบไม่โอเคเนี่ยเขาก็ไม่คบเลยไม่สนใจเลยด้วยซ้ำไปนะดูสิแล้วทัศนคติล่ะเป็นอย่างไร ทัศนคติไพ่ขึ้นเป็นหัวเราะนะอืมคือพอบทของความรักเขาก็ยืดหยุ่นเหมือนกันนะไม่ได้แบบเป๊ะตามการใช้ชีวิตนะแต่ก็มีการวางแผนนั่นแหละว่าโอเคอยากจะมีความรักใน อายุเท่านี้เอออยากแต่งงานเท่านี้อยากมีลูกกี่คนเนี่ยเขาก็มีการวางแผนนั่นแหละแต่พอในบทของความรักเขาก็เต็มที่เออก็ยืดหยุ่นได้นะคะเขารู้สึกดีกับคนคนนี้จริงๆนะใช้เรื่องของความรู้สึกเหมือนกันในการตัดสินในการที่จะดำเนินชีวิตนะไม่มีการแบบเหตุผลจนเกินไปเขาก็พร้อมจะสร้างความสุขสร้างความรักดีๆแล้วก็พร้อม ทำทุกสิ่งอย่างเพื่อให้ความรักดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของ ตัวเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert นะนักศึกษาที่สามดูซิ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนอยากทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำเออทำอะไรก็ทำไปเออใครไม่ ไม่ดีก็ไม่สนใจเออไม่ค่อยได้อะไรใครมากนักนะแต่ก็พอจะเอ่อไปหาคนอื่นก็ไปได้เออแต่ก็ถ้าเลือกได้ก็เหมือนอยากมีชีวิตในสิ่งที่ตัวเองต้องการมากกว่านะครับ มาดูซิว่าแล้วเขาอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุน้อยกว่าคุณนะครับ และเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ จบทั้งสามลักษณะแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าทั้งสามลักษณะเนี้ยจะเจอที่ไหนได้บ้างนะครับ สำหรับสถานที่นะดูซิว่าเจอที่ไหนนะครับสถานที่แรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นรับหิ้วนะครับมีโอกาสเจอคนคนนี้นะจากโลกออนไลน์นะไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันไหนก็ตามนะก็มีโอกาสนะที่เขาจะทักมาหาตัวคุณหรือคุณ หากทักหาใครเนี่ยก็มีโอกาสนะได้พบเจอคนคนนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมานะสายที่ต่อมาเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับคนคนนี้เป็นคนที่ทำงานสถานที่ทำงานเดียวกับคุณนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความเก่งนะเออคล้ายๆคล้ายๆกับลักษณะที่สามเหมือนกันนะเออเขามีมีความเก่งมีความเป๊ะมีการกระทำหลายๆอย่างที่เอ่อคุณเองก็ต้องศึกษาดูใจเขาเยอะนะเพราะเขามีโลกของเขานะครับ อ่ะมาดูมาดูซิว่า สายที่สามเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นอ่า content creator นะครับอีเวนต์ต่างๆเออไปเจอในสถานที่ต่างๆที่คุณอ่าไปเที่ยวหรือว่าอ่าคุณไป ห้างสรรพสินค้าต่างๆเออไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยจะได้เจอคนคนนี้นะครับ มาดูลักษณะที่ต้องระวังนะครับจะเป็นอย่างไร สำหรับลักษณะที่ต้องระวังนะครับไพ่ขึ้นเป็นปริบาทนะครับคือคนคนนี้เหมือนมาพร้อมกับการช่วยเหลือนะพร้อมกับการดูแลเอาใจใส่นะคือเขาในในความคิดแรกที่คุณเจอคนคนนี้นะเขามา กับแบบว่าเฮ้ยเป็นคนดีนะเออเป็นคนที่หน้าตาก็ดูดีนิสัยก็ดีทุกอย่างมันดีเลิศเลอ perfect ไปหมดเลยนะครับแล้วก็เหมือนว่าเขาเนี่ยเหมือนมาแค่ให้แบบรู้สึกดีนะตอนแรกอ่ะเพราะสุดท้ายแล้วก็มามาหายมามาไปไปอะไรแบบเนี้ยนะต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เหมือนแบบมันจะเป็นคุณที่เข้าหาตัวเขามากกว่าเพราะว่าเขาเหมือนแบบ เหมือนขี้เบื่อนะเหมือนเขาก็มาให้ความหวังเฉยๆอะมันไม่ใช่เป็นแบบมาเพราะความรักแต่มาเพราะมาหยอดมากกว่าสุดท้ายแล้วเหมือนเขาก็มีคนของเขาแล้วเออก็มีโอกาสที่จะเจอคนมือที่สามด้วยนะเออก็ต้องระวังเหมือนกันกับการที่คุณจะไปคุยกับใครจะไปพบใครในห้องช่วงนี้ก็ต้องดูให้ดีเออต้องเอ่อมีการพูดคุยก่อนมีการตัดสินใจก่อนอย่าเพิ่งไปเทใจใครในห้องช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะ ผิดหวังผิดพลาดได้ด้วยเช่นกันนะครับสุดท้ายนี้ขอให้เจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ